ครูจะให้หนึ่งเทคนิคนะคะ วิเศษมากๆนะคะ คุณอยากรู้ไหมว่าทำยังไงดี เงินถึงจะวิ่งไล่ล่าตามหาเรา ครูจะให้พิเศษในไลฟ์นี้นะคะ พลังงานเท่ากับพลังเงิน แล้วมีเหตุผลอะไรไหมคะ ที่คุณจะไม่ควบคุมความคิด ไม่ควบคุมอารมณ์ ไม่ควบคุมความรู้สึก เพราะอารมณ์ความรู้สึกมันคือ vibration มันคือพลังงาน ถ้าคุณอารมณ์ดี รู้สึกดี มีความสุข เงินมันจะวิ่งไล่ล่าตามหาคุณมากเท่ากับระดับอารมณ์ความรู้สึกของคุณ ถ้าคุณอารมณ์ไม่ดี ความรู้สึกไม่ดี เงินมันจะวิ่งหนี ถ้าคุณรู้แบบนี้แล้ว คุณยังจะผลิตความคิด ผลิตอารมณ์ ผลิตความรู้สึกไม่ดีหรือเปล่าคะ ความลับนี้นะ มันจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป เพราะครูเอามาบอก เอามาสอน เอามาแบ่งปัน เอามาให้ ควบคุมอารมณ์ ควบคุมความคิด ควบคุมความรู้สึกของตัวเองนะคะ พลังงานเท่ากับพลังเงิน สนใจข้อมูลเพิ่มเติมแอดไลน์มาหาครูนะคะ ครูให้ด้วยความ